โอ้ย
สวยมากเลยค่ะ
โอ้ยค่ะดอกไม้กำลังบานนะคะซึ่งสวยมากเลยนะคะป้าตุ้มติดใจจอดเลยนะคะข้างทาง นะคะ ดอก ดอกอะไรไม่ทราบนะคะมันมีที่มานี่แหละว่าดอกอะไร
สวยมากเลยค่ะ
แต่ว่ามันสวยจน บอกไม่ถูก นะคะเวลามันบานดอกมันจะโตกว่านี้นะคะ ก็เจอทุกปีนะคะเพราะว่าอยู่ปากทางเข้าเข้าบ้านนะคะกำลังบานนะคะซึ่งสวยมากเลยนะคะป้าตุ้มติดใจจอดเลยนะคะข้างทาง
ค่ะดอกไม้
นะคะ ดอก ดอกอะไรไม่ทราบนะคะมันมีที่มานี่แหละว่าดอกอะไร
สวยมากเลยค่ะ
แต่ว่ามันสวยจน บอกไม่ถูก
บ้านเขานะคะไม่ได้ขออนุญาตนะคะไม่รู้จะมีไหม
นะคะ เวลามันบานดอกมันจะโตกว่านี้นะคะ ก็เจอทุกปีนะคะเพราะว่าอยู่ปากทางเข้าเข้าบ้านนะคะ
ถ้าแต่อยากได้อะ ดอกไม้สวย
บานนะคะซึ่งสวยมากเลยนะคะป้าตุ้มติดใจจอดเลยนะคะข้างทาง
สวยสุดๆเลยค่ะ
นะคะ
สวยจน
ดอก
ติด
ทราบนะคะมันมีที่มา
ที่นี่นะคะจริงๆช่วงนี้ป้าตุ้มก็ต้องทำวิดีโอเฉพาะดอกไม้อย่างเดียวนะคะไม่รู้จะทำอะไร
แต่ว่า สวยว่ามัน นะคะบ้านเขานะคะ
เป็นช่วงอาจจะ
เวลามันบานดอกมันจะโตกว่านี้นะคะ
นะคะ ก็ต้องโชว์ดอกไม้ได้อะ
ก็เจอทุกปีนะคะเพราะว่าอยู่ปากทางเข้าบ้านดอกไม้บานนะคะสวยมากเลยนะคะป้าตุ้มติดใจจอดเลยนะคะข้างทาง
สวยสุดๆเลยค่ะ
สวยจน ติด
ที่นี่นะคะจริงๆช่วงนี้ป้าตุ้มก็ต้องทำวิดีโอเฉพาะดอกไม้อย่างเดียวนะคะ
ทั้งต้นนะคะไม่มีใบนะคะมีแต่ดอก นะคะ บ้านเขา
หาใบได้ยากมากไม่รู้กำลังพลิ้ว
เป็นเวลามันบานดอกมันจะโตกว่านี้นะคะ ก็เจอทุกปีนะคะเพราะว่าอยู่ปาก เข้าบ้านดอกไม้ บานนะคะสวยมากเลยนะคะป้าตุ้มติดใจจอดเลยนะคะข้างทาง สวยสุดๆเลยค่ะ สวยจน ติด ที่นี่นะคะทั้งต้นนะคะไม่มีใบนะคะมีแต่ดอก
ทั้งต้นนะคะไม่มีใบนะคะมีแต่ดอก
นะคะ
หาใบได้ยากมากไม่รู้กำลังพลิ้ว
ก็เจอทุกปีนะคะเพราะว่าอยู่ปาก เข้าบ้านดอกไม้ บาน มากเลยนะคะ ใจจองเลยนะคะ
นี่นะคะทั้งต้นนะคะไม่มีใบนะคะ
นะคะ
หาใบได้ยากมากนะคะ
ถ้าเจอ
นี่นะคะทั้งต้นนะคะไม่มีใบนะคะ
นะคะ
หาใบได้ยากมากนะคะห้านาทีนะคะ Channel นะคะก็พามาดูดอกไม้สวยงามนะคะสีชมพูนะคะตรงปากทางเข้าบ้านนะคะ ซึ่งสวยมากนะคะ ก็นำสิ่งดีๆมาให้ชมเหมือนกับที่มาเองนะคะก็ฝากช่องป้าตุ้ม Channel ด้วยนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะช่องป้าตุ้ม Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามและแชร์ป้าตุ้มด้วยนะคะจะไปหาสวยๆให้ชม นะคะ Channel นะคะก็พามาดูดอกไม้สวยงามนะคะสีชมพูนะคะตรงปากทางเข้าบ้านนะคะซึ่งสวยมากนะคะ ก็นำสิ่งดีๆมาให้ชมเหมือนกับที่มาเองนะคะก็ฝากช่องป้าตุ้ม Channel ด้วยนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะช่องป้าตุ้ม Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามและแชร์ด้วยนะคะจะไปหาสวยๆให้ชม นะคะ Channel นะคะก็พามาดูดอกไม้สวยงามนะคะสีชมพูนะคะตรงปากทางเข้าบ้านนะคะซึ่งสวยมากนะคะ ก็นำสิ่งดีๆมาให้ชมเหมือนกับที่มาเองนะคะก็ฝากช่องป้าตุ้ม Channel ด้วยนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะช่องป้าตุ้ม Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามและแชร์ด้วยนะคะจะไปหาสวยๆให้ชม นะคะ Channel
สวัสดีค่ะทุกๆคน
ก็พามาดูดอกไม้สวยงามนะคะสีชมพูนะคะตรงปากทางเข้าบ้านนะคะซึ่งสวยมาก
วันนี้ป้าตุ้มก็มา อัปเดตนะคะในเรื่องของพระอาทิตย์
ก็ นำสิ่งดีๆมาให้ชมเหมือนกับที่มาเองนะคะ
นะคะก็คือช่วงเช้านะคะตอนนี้เจ็ดโมง
ก็ฝาก ช่องป้าตุ้ม Channel ด้วยนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชมนะคะ
ห้านาที นะคะ เออเมื่อคืนน่าจะสรุปผิดนะคะว่าสว่างช้านะคะ
สวัสดีค่ะช่องป้าตุ้ม Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe
สรุปว่าสว่างเร็วด้วย
ตามและแชร์ด้วยนะคะ
นะคะ คือค่ำช้า
สวยๆให้ชม
ค่ำอะมืดก็คือมันจะช้าก็คือสามทุ่ม
Channel สวัสดีพามาดูดอกไม้สวยงาม
ครึ่งนะคะก็คือกว่าจะมืดนะคะ
นะคะตรงปากทางเข้าบ้านนะคะ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือ
อัปเดตนะคะในเรื่องของพระอาทิตย์สิ่งดีๆมา
แปดโมงแล้วก็ยังไม่สว่างนะคะแต่ตอนนี้เจ็ด
นาทีที่มาเช้านะคะบทสรุปเมื่อคืนนะคะก็พูดด้วยตัวเองนะคะไม่ได้ศึกษาอะไรนะคะเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านเมื่อคืนน่าจะสรุปนะคะว่าสว่างช้านะคะก็สรุปว่าสว่างเร็วด้วย นะคะ มัน มืดค่ำมืดช้าแล้วก็สามทุ่มก็สว่างช้าแต่ไม่ใช่นะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ช่วงอันนี้ป้าตุ้มนะคะก็แขวนพูดนะคะด้วยตอนนี้อยู่บ้าน สถานการณ์จริงนะคะบทสรุปเมื่อคืนนะคะพูดด้วยตัวเองแล้วก็สว่างเร็วเอาเป็นว่าสว่างเร็วด้วยนะคะสว่างน่าจะหรือปกติที่ไหนนะคะว่าถ้าเทียบกับบ้านเราที่เมืองไทยสรุปว่าสว่างนะคะก็คือ สว่างปกติมันแต่มืดช้ามืดตอนนี้ดวงอาทิตย์ส่งนะคะเต็มขึ้นมาเต็มดวงเลยนะคะ ซึ่งตอนถามว่าสวยไหมก็สวยนะคะป้าตุ้มนะคะก็แขวนพูดนะคะด้วยมองไม่เห็นวงนะคะแต่จริงๆสถานการณ์จริงนะคะบทสรุปเมื่อคืนนะคะพูดด้วยตัวเองแล้วก็สว่างเร็วเอาเป็นว่าสว่างเร็วด้วยนะคะสว่าง
นี่คือสถานการณ์ของ
เทียบกับบ้านเราที่เมืองไทย
ในเวลาตอนเช้านะคะ
สว่างปกติ
นี้นะคะ
แต่
วันอาทิตย์นะคะ
ดวงอาทิตย์
ส่งนะคะ
สว่างสวยนะคะสว่างจ้าเลยไหมนะคะ บทสรุปใหม่นะคะว่านะคะช่วงนี้นะคะก็คือเดือนเมษายนนะคะ ก็คือจะนะคะประมาณประมาณสี่ห้าวันถ้าสังเกตได้นะคะนี่คือสถานการณ์
ช้า
เทียบกับบ้านเราที่
แล้วก็สว่างตอนเช้า
สว่างปกติ
นี้สว่างช้าเหมือนที่สรุปไปในในคลิปเมื่อคืนนะคะขอโทษด้วยแก้ตัวนะคะ
แต่ สว่าง
สว่าง
สว่างจ้าเลยไหมนะคะ
ก็ จะหาสรุปใหม่
ผลใหม่ครั้งนะคะว่า
ช่วงนี้นะคะ
เออทำไมนะคะว่ามันมัน
ก็คือจะ
จริงก็คือ
ประมาณ
เราคิดตามความเป็นไปได้นะคะของเรานะคะคิดตามความเป็นไปได้ของเราว่า ถ้า
แล้วก็สว่าง
นะคะมืดนะคะช้า ก็น่าจะสว่างช้า
นะคะ
สรุปตรงนี้ไม่ใช่นะคะก็คือมืดช้าตามสถานการณ์จริงนะคะแต่
ไม่ครั้ง
สว่างเร็ว
นะคะ
เออทำไมนะคะว่ามัน
ก็สวยงาม
จริงก็คือ
อากาศ
ก็ตามความเป็นไปได้นะคะ
ไม่น่าจะหนาว
ตามความเป็นไปได้ของ
ช้าจักรยานเที่ยว
ว่า ถ้า
ก็จะไปชมดอกไม้นะคะ
มืด
จะได้ชมดอกไม้
ช้า ก็น่าจะสว่างช้า
นะคะ
สรุปตรงนี้ไม่ใช่นะคะก็คือ มืดช้าตามสถานการณ์จริงนะคะแต่
ไม่
สว่างเร็วเออทำไมนะคะว่า
หมู่บ้าน
จะ
จริงก็คือ
อากาศก็ตามความเป็นไปได้นะคะ
ไม่น่าจะหนาว
ตามความเป็นไปได้ของ
ว่า
จักรยานเที่ยวถ้า
บางชมดอกไม้นะคะ
ตึกมืดไม่มีตึกสูง
ก็น่าจะ
สว่างช้า
โทษด้วยแก้ตัวนะคะ
สรุปตรงนี้
ไม่ใช่นะคะก็ดีนะคะมืดช้าตามสถานการณ์นะคะแต่ไม่ สว่างเร็ว ทำไมนะคะว่า
อากาศดี
จะก็คือ
อากาศก็
ตามความเป็นไปได้นะคะไม่น่าจะหนาว
ตามความเป็นไปได้
ว่า
จักรยานเที่ยว
ถ้า
บาง
ชมดอกไม้
ที่ไม่ตึก
มืด
ไม่มีตึกสูง
ก็น่าจะสว่างช้า
สรุปตรงนี้
ไม่ใช่นะคะก็ดี
จบ
มืดช้าตามสถานการณ์แต่ไม่ สว่างเร็ว
ไม่นะคะอากาศดีแก้ตัว
ก็คืออากาศก็ตามความเป็นไปได้นะคะไม่น่าจะหนาว
มืดช้า
ช้า
ช้าแต่
บาง
ที่ไม่เร็ว
มืด
ไม่มีตึกสูง
ก็น่าจะสว่างช้า
เจ็ดโมงมืด
ไม่ใช่นะคะก็ดี
จบ
มืดช้าตามสถานการณ์
ป้าตุ้มก็
แต่ สว่าง
เร็วนะคะนี่แหละเพราะว่าทำ YouTube นี่แหละก็ตื่นเร็ว
แก้ตัว
ก็คือ
อากาศก็ตามความเป็นไปได้นะคะ
ก็ไม่
น่าจะหนาว
เพื่อนเพื่อนต้องทำใจนิดนึงนะคะเพราะว่า ไม่สามารถที่จะ ออกจากบ้าน ออกได้นะคะแต่ไม่สามารถที่จะไป ออกจากบ้านที่จะไปถ่ายอะไรนะคะไปถ่ายพิพิธภัณฑ์นะคะที่สวยงามที่มันมีคุณค่าอยู่เยอะแยะเลยนะคะแถวนี้ไม่ได้นะคะเพราะก็ปิดหมดเลยเร็วนะคะแม้กระทั่งร้านอาหารยูทูบเลยนะคะแต่นะคะวันที่ยี่สิบแปดนะคะข่าวออกมาแล้วนะคะที่นี่ก็จะเปิดนะคะ ร้านอาหารก็จะเปิดนะคะนะคะก็วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยก็น่าจะออกไม่สามารถที่จะก็ต้องระมัดระวังจากบ้าน ออกได้นะคะแต่ไม่สามารถที่จะไป ออกจากบ้านที่จะไปเปิดล็อกดาวน์นะคะในวันถ่ายพิพิธภัณฑ์นะคะที่สวยงามที่มันมีคุณค่าอยู่เยอะแยะเลย
ที่ห้างได้นะคะไปหมดเร็วนะคะ
แม้กระทั่งร้านอาหารยูทูบ
แต่ป้าตุ้มก็คงจะไม่
แต่นะคะวันที่ยี่สิบแปดนะคะข่าวออกมาแล้วนะคะที่นี่ก็จะเปิด
นะคะ ร้านอาหารก็จะเปิดนะคะ
คือบรรยากาศตอนเช้าเจ็ดโมง
ไม่สามารถที่จะก็ต้องระมัดระวัง
จากบ้านนะคะ
ออกได้นะคะแต่ไม่สามารถที่จะ
เต็มดวงนะคะ
ออกจากบ้านที่จะไป
เปิดล็อกดาวน์
นะคะในวัน
ถ่ายพิพิธภัณฑ์นะคะที่สวยงามที่มันมีคุณค่าอยู่เยอะแยะเลย
ที่ห้างได้นะคะไปหมดเร็วนะคะ
แม้กระทั่งร้านอาหาร
ผ่านโทรศัพท์มือถือ
แต่นะคะวันที่ยี่สิบแปดนะคะข่าวออกมาแล้วนะคะที่นี่ก็จะเปิด
นะคะ ร้านอาหารก็จะเปิดอัปเดต
บรรยากาศตอนเช้าเจ็ดโมง
ไม่สามารถที่
เราผิดพลาด
เราแก้ได้นะคะ
ผิดพลาด
ออกได้นะคะแต่ไม่สามารถที่จะ
เต็มดวง
แก้แล้วก็ยอมรับ
เปิดล็อกดาวน์นะคะในวัน
เราก็อาจจะไม่ได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็ต้องเกิดจากการพิสูจน์นะคะ พันป้าตุ้มนะคะ ช่องป้าตุ้ม Channel นะคะก็ฝากทุกคนนะคะช่วย กดถูกใจนะคะ กด
บรรยากาศ
ไม่ต้องแชร์นะคะก็คอมเมนต์ให้ป้าตุ้มด้วยว่าคอมเมนต์เป็นยังไงนะคะช่วย คอมเมนต์ด้านล่างให้ด้วยว่า เป็นยังไงบ้างแนะนำอย่างไรนะคะป้าตุ้มยินดีนะคะที่จะรับ ฟังค่ะความคิดเห็นของทุกคน นะคะ ช่วยกดติดตามนะคะเข้าไปที่ช่องป้าตุ้มนะคะ แต่อันนี้นะคะจริงๆกดติดตามถ้านะคะใครไม่มีอีเมลก็ติดตามไม่ได้นะคะเราต้องมีอีเมลส่วนตัวนะคะค่อยเข้าไปกับอีเมลเข้าไปติดตามได้ไม่ต้องแชร์ถ้าใครไม่มีอีเมลก็ไม่เป็นไรดูเฉยๆก็ได้นะคะเข้าไปช่วยดูใน YouTube ไปด้วยช่องป้าตุ้มนะคะเขียนภาษาอังกฤษนะคะอะไรบ้างแนะนำอย่างไร A T U M C H นะคะก็คือช่องป้าตุ้มถ้ามีอีเมลนะคะช่วยเข้าไปกดติดกดกดถูกใจกดติดตามให้หน่อยนะคะไม่มีอีเมลก็ป้าตุ้มดูนะคะดูก็ได้อันนี้นะคะจริงๆก็ได้นะคะนะคะใครไม่มีทุกคนนะคะที่ช่วยนะคะสวัสดีค่ะค่อยเข้าไปกับอีเมลเข้าไปติดตามได้ไม่ต้องแชร์ถ้าใครไม่มีอีเมลก็ไม่เป็นไรดูเฉยๆก็ได้นะคะเข้าไปช่วยดูใน YouTube ไปด้วยช่องป้าตุ้มนะคะเขียนภาษาอังกฤษนะคะอะไรบ้างแนะนำอย่างไร A T U M C H นะคะก็คือช่องป้าตุ้มถ้ามีอีเมลนะคะช่วยเข้าไปกดติดกดกดถูกใจกดติดตามให้หน่อยนะคะไม่มีอีเมลก็ป้าตุ้มดูนะคะดูก็ได้อันนี้นะคะจริงๆก็ได้นะคะนะคะใครไม่มีทุกคนนะคะที่ช่วยนะคะสวัสดีค่ะค่อยเข้าไปกับอีเมลเข้าไปติดตามได้ไม่ต้องแชร์ถ้าใครไม่มีอีเมลก็ไม่เป็นไรดูเฉยๆก็ได้นะคะเข้าไปช่วยดูใน YouTube ไปด้วยช่องป้าตุ้มนะคะเขียนภาษาอังกฤษนะคะอะไรบ้างแนะนำอย่างไร A T U M C H นะคะก็คือช่องป้าตุ้มถ้ามีอีเมลนะคะช่วยเข้าไปกดติดกดกดถูกใจกดติดตามให้หน่อยนะคะไม่มีอีเมลก็ป้าตุ้มดูนะคะดูก็ได้อันนี้นะคะจริงๆก็ได้นะคะนะคะใครไม่มีทุกคนนะคะที่ช่วยนะคะสวัสดีค่ะค่อยเข้าไปอีเมลเข้าไปติดตามได้ไม่ต้องแชร์ถ้าใครไม่มีอีเมลก็ไม่เป็นไรดูเฉยๆก็ได้นะคะเข้าไปช่วยดูใน YouTube ไปด้วยช่องป้าตุ้มนะคะเขียนภาษาอังกฤษนะคะอะไรบ้างแนะนำอย่างไร A T U M C H นะคะก็คือช่องป้าตุ้มถ้ามีอีเมลนะคะช่วยเข้าไปกดติดกดกดถูกใจกดติดตามให้หน่อยนะคะไม่มีอีเมลก็ป้าตุ้มดูนะคะดูก็ได้อันนี้นะคะจริงๆก็ได้นะคะนะคะใครไม่มีทุกคนนะคะที่ช่วยนะคะสวัสดีค่ะค่อยเข้าไปอีเมลเข้าไปติดตามได้นะคะถ้าใครไม่มีอีเมลก็ไม่เป็นไรดูเฉยๆก็ได้นะคะเข้าไปช่วยดู
สวัสดีค่ะ
ช่องป้าตุ้มนะคะเขียนภาษาอังกฤษนะคะอะไรบ้างแนะนำอย่างไร A T U M C H นะคะก็คือช่องป้าตุ้ม
นะคะ
ถ้ามีอีเมล
วันนี้นะคะ ป้าตุ้มนะคะ จะมาบอกนะคะ
ก็ได้อันนี้นะคะ
ในสิ่งที่ นานมาแล้วนะคะไม่ได้ทานไม่ได้กินนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าบ้านเรานี่ก็คือ
ชิลๆสบายๆนะคะที่ประเทศไทยอ่ะนะคะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยร้อน อากาศเนี่ยจะร้อนมากนะคะเพราะฉะนั้นอากาศร้อนเนี่ยก็คือ ไอศครีมนะคะแล้วก็น้ำแข็งใสนะคะตรงนี้เป็นเรื่องปกติของประเทศไทยเราจะมาบอกนะคะ แต่ป้าตุ้มนะคะ ได้มาอยู่ที่ประเทศ ไม่ได้ทานนะคะก็กินนะคะระยะเวลาเจ็ดเดือนจริงๆแล้วถ้าบ้านเราเนี่ยก็คือ
ไม่เคย
ชิลๆสบายๆนะคะที่ประเทศไทย
ไม่เคยนะคะ
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยร้อน อากาศเนี่ยจะร้อนมากนะคะเพราะฉะนั้นอากาศ
มันหนาวมาก
ไอศครีม
จะจะอยากแล้วไม่คิดที่จะกินนะคะเพราะกินเข้าไปแล้วร่างกายข้างในมันจะมันจะหนาวมาก นะคะทำให้เรายิ่งหนาวขึ้นไป
แต่ป้าตุ้มนะคะ
แต่นะคะ
ได้มาอยู่ที่
วันนี้นะคะช่วงวันนี้เมื่อวาน
นะคะ
อากาศ
จริงๆแล้วถ้าบ้านเราเนี่ยก็คือ
เห็นได้นะคะ
ชิลๆสบายๆนะคะที่ประเทศไทย
กินไอติม ไม่เคยนะคะ
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยร้อน อากาศเนี่ยจะร้อนมากนะคะเพราะฉะนั้นอากาศ
มันหนาวมาก
จะไปขี่จักรยานเล่น
จะจะอยาก
แล้วก็
จะกินนะคะเพราะกินเข้าไปอยากกินไอติม
ป้าตุ้ม
นะคะอยากกินไอติมนะคะเมื่อวานก็ไปที่ห้างยัมโบนะคะ
แต่นะคะได้มาอยู่ที่
วันนี้นะคะช่วงวันนี้เมื่อวาน
จริงๆแล้วถ้าบ้านเรา
ยัมโบนะคะ
ชิลๆ
นะคะยัมโบก็ต้องไปที่ห้างนะคะเมื่อวานก็ไปซื้อไอศครีมมานะคะ
เพราะว่าบ้านเรา
ก็เป็นรสส้มนะคะอยากกินมากถามว่าอากาศร้อนไหมไม่ร้อนแต่วันนี้นะคะแดดออกมันเราอยู่ในบ้านก็ไม่ได้เปิดฮีเตอร์นะคะก็อยู่ได้นะคะทีนี้อยากกินไอติมนะคะก็ไปซื้อไอติมมานะคะก็เป็นรสส้มนะคะที่นี่จะมีส้มมากนะคะ
แต่
วันส้มนะคะภาษาดัตช์ก็จะเรียกว่า sinaasappel นะคะเนี่ย sinaasappel นะคะก็คือยัมโบนะคะยัมโบก็ไปซื้อภาษาดัตช์มายัมโบก็ต้องไปที่ห้างนะคะเมื่อวานด้านในนะคะ
เพราะว่าบ้านเรา
ก็เป็นรสส้มนะคะอยากกินมากด้านในน่ากินมากเลยไม่ร้อนแต่วันนี้นะคะแดดออกมันเราอยู่ในบ้านไม่ได้เป็นส้มนะคะจะเป็นก็อยู่ได้นะคะ
ด้านบน
อยากกินไอติมนะคะก็ไปซื้อไอติมมา
เพราะฉะนั้นก็คือส้มด้วยความที่อยากกินไอติมนะคะก็คงจะกินได้หลายวันนะคะคงจะไม่หมดภายในวันเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็กินคนเดียวนะคะลุงไม่อยู่นะคะอยู่โรงพยาบาลนะคะกลับนะคะ
ด้านในนะคะ
ก็เป็นส้มคิดมาก
กินมากด้านในน่ากินมากไม่ร้อนแต่วันนี้นะคะแดดออก
นี่ป้าตุ้มอยู่คนเดียวนะคะก็จะเป็นส้มนะคะจะเป็นอาทิตย์นะคะ ก็คืนนี้นะคะก็คือให้บอกให้ทุกคนรู้ว่าก็คือส้มด้วยความการที่เราอยู่ในนะคะก็คงจะกินได้หลายวันนะคะคงจะไม่หมดภายในวันเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่สามารถที่จะกินไม่กินได้นะคะโรงพยาบาลนะคะกลับนะคะแต่การที่เราอยากเราก็ไม่สามารถที่จะกินได้ตามเราอยากเพราะว่าเมื่อมากเรากินเข้าไปเนี่ยนะคะร่างกายข้างในของเรามันจะหนาวนะคะก็ยิ่งเดียวหนาวยิ่งขึ้นส้มนะคะจะเป็นนะคะนะคะ ก็คือเมื่อวานนะคะที่ได้ซื้อมานะคะว่า
ด้วยความการที่เราอากาศดีขึ้นนะคะก็จะว่าไม่หลายวันไม่ใช่นะคะยังไม่หมดภายในวันเดียวก็จะเพราะฉะนั้นก็กินได้นะคะอยากกินนะคะ แล้วสีสันของการทำรสชาตินะคะก็อร่อยนะคะ อันนี้คือไอศกรีมนะคะของทวีปยุโรปนะคะไอศกรีมโคนก็มีนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะซื้อโคนนะคะที่จะกินนะคะได้ระหว่างทาง เพราะว่ามันหนาวมันทนอากาศหนาวไม่ได้นะคะ
ด้วยความการที่เราอากาศดีขึ้นนะคะ
ซื้อแบบ
จะว่าไม่หลายวันไม่ใช่นะคะยังไม่หมดภายในวันเดียวก็จะ
ป้าตุ้ม
ก็กินได้นะคะ
นำทุกคนมาชมนะคะไอศครีมนะคะไอศครีม
ก็อร่อยนะคะ
ไอศครีมนะคะของทวีปยุโรปนะคะ
ไอศครีมโคนก็มีนะคะ
ซึ่ง แต่ไม่สามารถที่จะซื้อโคนนะคะที่จะห้างนะคะได้ระหว่างทางนะคะเพราะว่ามันหนาวมันทนอากาศหนาวไม่ได้นะคะ
ด้วยความการที่เราอากาศดีขึ้น
รสชาติอร่อย
ก็จะว่าไม่หลายวันไม่ใช่นะคะ
ถ้ามีอะไรนะคะแปลกๆนะคะ
ได้นะคะ
นำทุกคนนั่นแหละแต่ที่นี่ไม่มีนะคะ
นะคะไอศครีมก็อร่อยนะคะ
ฝากช่องไอศครีม Channel ด้วยนะคะ
นะคะ
ไอศครีมโคนก็เป็นกำลังใจช่วยกดไลค์
แต่ไม่สามารถที่จะซื้อโคนนะคะที่จะห้างนะคะได้ระหว่างทาง
ให้ ยังไงยังไงก็สนับสนุนกันให้ไปให้ถึงฝั่งกันทุกๆคนนะคะช่วยดูป้าตุ้มด้วย สวัสดีค่ะทุกคนถ้ามีอะไรนะคะที่รับชมนะคะได้นะคะ
นำทุกคนนั่นแหละแต่ที่นี่ไม่มี
นะคะนะคะ
ไอศครีมก็อร่อยนะคะ
ฝากช่องไอศครีม Channel ด้วยนะคะ
นะคะ
ไอศครีมโคนก็เป็นกำลังใจช่วยกดไลค์
แต่ไม่สามารถที่จะซื้อ
โคนนะคะได้นะคะ ยังไงยังไงก็สนับสนุนกันให้ไปให้ถึงฝั่งกันทุกคนนะคะช่วยดู สวัสดีค่ะถ้ามีอะไรนะคะที่รับชมนะคะได้นะคะนำทุกคนนั่นแหละแต่ที่นี่ไม่มีนะคะ ก็อร่อยนะคะ ฝากช่องไอศครีม Channel ด้วยนะคะ ยังไงยังไงก็เป็นกำลังใจ
ไอศครีม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พอดีนะคะน้องๆนะคะ หลายๆท่านนะคะ สนใจนะคะในเรื่องของดอกทิวลิปนะคะ ป้าตุ้มก็ทำแต่ดอกทิวลิปนะคะเพราะช่วงนี้ดอกทิวลิปกำลังบานนะคะเป็นช่วงที่ ของดอกไม้เลยนะคะที่นี่นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะ เมื่อวานนะคะป้าตุ้มก็ได้ไปดูนะคะสวนทิวลิปและน้อง ว่านะคะ ดอกทิวลิปเนี่ย วันนี้นะคะ พอดีนะคะ น้องๆนะคะ หลายๆท่าน วันนี้ป้าตุ้มก็จะมาสนใจนะคะในเรื่องของดอกทิวลิปนะคะ ป้าตุ้มก็ทำแต่ดอกทิวลิปนะคะเพราะช่วงนี้ดอกทิวลิปกำลังบานนะคะเป็นช่วงที่ ของดอกไม้เลยนะคะที่นี่นะคะแล้วก็ตอนนี้ นะคะ ในส่วนของดอกทิวลิปเมื่อวานนะคะป้าตุ้มก็ได้ไปสวนนะสวนทิวลิปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะก็จะนิยมนะคะปลูกดอกทิวลิปนะคะมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการดอกการปลูกดอกทิวลิปใจนะคะในเรื่องของดอกทิวลิปนะคะของเกษตรกรเนี่ยปลูกเป็นเป็นหลายสิบหลายสิบไร่เลยนะคะหลายสิบไร่เลย แล้วก็ก็จะมีนะคะเกษตรกร